ยกที่ 2 ปล่อยตัวตอนนี้ฝ่ายแดงครับ เจ้ายอดกล้า พ.วิเศษยิมนะครับ ฝ่ายน้ำเงินเจ้าแก่นอุบล ภ.หลักบุญ คู่นี้เป็นมวยรอบสร้างอนาคตไทยครับ 114 ปอนด์ครับ ตอนนี้ฝ่ายแดงครับ จากอุทัยธานี น้ำเงินจากอุบลราชธานีครับ โอ้ย เอาครับ ยอดกล้าเดินเปิดเกมตอนนี้ แพ้ไม่ได้ครับ แพ้ตกรอบ โอกาสตกรอบมีสูงครับ ไฟต์แรกก็แพ้เจ้าโกโก้แล้วฝ่ายแดง ครับ เดินต่อนะครับ ฝ่ายแดงวันนี้เดินเบียดติดๆ เลยครับ ไม่ให้ฝ่ายน้ำเงินได้เจาะยางได้ถนัดนะครับ ครั้งก่อนนี่ก็แพ้น็อกมายางแตกเลยครับ โอ้โห มีเลือดแล้วครับที่หน้าอกฝ่ายน้ำเงิน แทง โอ้ย เอาครับ วันนี้มาดีเหลือเกินครับ ฝ่ายแดงแก้เกมมาดีเหลือเกิน ได้เปรียบ 5 ช่วงตัวที่ฝ่ายแดง ครั้งก่อนไปต่อถึง 50 ช่วงตัวนะครับ ได้นับด้วยครับ อุ้ย วันนี้ครับ กะว่าล้างแค้นเต็มที่ครับฝ่ายแดง เอาละครับ หัวซุกหัวซุนแล้วฝ่ายน้ำเงิน แตกแล้วหมอ กรรมการเบรกเกมให้หมอดูก่อนครับ แตกที่คิ้วขวานะครับผม ฝ่ายแดงแตะช่วงตัวตอนนี้ หมอใจเพชรก็น่าจะให้ชกกับหมอใจเพชรนะครับผม ยกได้ครับหมอ หมอของเราใจเพชรกับรายนี้ หมอยังโสดนะคนนี้ครับ หมอยังโสด โอ้ย อุ้ย เอาแล้ว โอ้โห แกแค้นมาตั้งแต่วันนั้นหรือเปล่าครับเจ้ายอดกล้านะครับ โอ้โห หล่นเลยครับ เรียบร้อยเลยครับ การไม่ต้องนับไปเสียเวลาเลยครับ เป็นว่าเจ้ายอดกล้า พ.วิเศษยิมนะครับ บวกศอกทีเดียวครับ เอาชนะน็อกเจ้าแก่นอุบล ภ.หลักบุญไปได้ครับ นี่สาวๆ กรี๊ดกันว่าคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดนะครับผม โอเคนะครับ กรรมการไม่ต้องนับเลยครับ โอเคครับ ฝ่ายแดงเอาชนะน็อกไปในยกที่ 3 เท่านั้นเองครับผม สวัสดีครับ